ผมอาจารย์ภานุไตรเวชนะครับ วันนี้จะมาสอนให้ trick เกี่ยวกับการทำข้อสอบ BMAT Section 3 นะครับ ซึ่งเป็น Section เกี่ยวกับการ Writing นะครับ อันนี้จะไม่ได้เฉลยข้อสอบปีไหนหรือว่าข้อไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่จะพูดถึง trick เทคนิคคร่าวๆนะครับ แล้วก็ไอเดียเกี่ยวกับการทำข้อสอบ Writing ของ BMAT Section 3 ว่าเราควรมีความรู้อะไร หรือเราควรเข้าใจมีเทคนิคยังไงบ้าง นะครับ สำหรับคนที่ไม่ทราบผมขอเกริ่นคร่าวๆก่อนละกันนะครับ Section 3 ของ BMAT นะครับจะเป็น Part Writing นะครับโดยเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเขียนเรียงความ 1 ข้อ แต่ว่าทางตัวข้อสอบเนี่ยเขาจะเอาหัวข้อมาให้นะครับซึ่งเขาก็จะให้มาประมาณ 3 หรือ 4 หัวข้อนะครับหัวข้อส่วนใหญ่มีอะไรบ้างนะครับเขาก็มักจะให้เช่นเขามักจะให้ quote เรามานะครับคืออาจจะเป็นคำพูดของคนที่มีชื่อเสียงนะครับมันมีคำพูดของอริสโตเติลของอะไรแบบนี้ หรือเป็นคำพูดทั่ว ๆ ไป แล้วก็ให้เราวิเคราะห์ว่าเราเห็นด้วยไหมนะครับถ้าเราไม่เห็นด้วยเราเห็นต่างเพราะอะไร นะครับส่วนใหญ่เนี่ย BMAT เนี่ยอย่างหนึ่งที่เราจะเจอบ่อยมากเลย คือเขาจะให้เราเห็นต่างนะครับเขาจะบอกอะไรบางอย่างมาแล้วให้เรา เห็นด้วยก่อน แล้วก็เถียงกับตัวเองเห็นต่าง นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงประเด็นนี้ต่อไป นะครับซึ่ง quote พวกนี้เนี่ยบางทีมันก็จะเกี่ยวกับ medical เนาะเพราะว่าเราจะต้องแบบว่าไปเป็นแพทย์นะครับแล้วก็จะมี quote ที่เกี่ยวกับ vet ด้วยก็คือเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ นะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีเรื่องของ politics current affair ก็คือปัญหาในโลกปัจจุบันนี้นะครับเรื่องอะไรที่กำลังเป็นที่นิยมที่สนใจอยู่นะครับซึ่งการจะเขียนพวกนี้ได้ดีเนี่ยเราก็นอกจากความรู้ภาษาอังกฤษแล้ว เราก็ควรจะมีความรู้ทางด้านสังคมทางด้านอะไรด้วยนะครับอ่านหนังสือพิมพ์อ่านอะไรบ่อยๆนะครับถ้ามีอะไรที่เราสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำก็ติดต่อมาได้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราจะพูดคร่าวๆกว้างๆก่อน นะครับ อ่ะนะครับ trick ของการทำ BMAT ใน section 3เนี่ยอาจารย์อยากจะขอแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วน นะครับ ก็คือเราจะพูดถึง time space truth แล้วก็ beauty นะครับก็คือเวลาพื้นที่ความจริงแล้วก็ความสวยงามนะครับอันนี้มันเป็นเหมือนกับเป็น keyword ที่อาจารย์ให้ไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไร นะครับขอพูดถึง time พูดถึงเวลาก่อนแล้วกันนะครับในที่นี้ก็คือการแบ่งเวลาเพื่อทำกิจกรรมต่างๆนะครับในการทำ section 3 ของ BMAT นะครับกิจกรรมต่างๆ ในที่นี้มีอะไรบ้าง1นะครับแน่นอนเราก็ต้องอ่านเพื่อเลือก ว่าเราจะทำข้อไหน นะครับก็ให้มา 4 หัวข้อเนี่ยเราเลือก 1 หัวข้อมาทำนะครับอันนี้คือกิจกรรมที่ 1 กิจกรรมที่ 2 ก็คือเราจะต้องวางโครง นะครับซึ่งการวางโครงเนี่ยมันจะเจาะละเอียดไปอีกนะครับหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่อาจารย์เรียกว่า brainstorm นะครับคือการแบบว่าการฟุ้งนะครับเรามีไอเดียอะไรเราโยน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 ใส่มาให้หมด แล้วก็มีอีกอย่างที่เรียกว่าการ structure นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงตรงนี้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแต่คร่าวๆก็คือการวางโครงแล้วก็สุดท้ายแน่นอนก็คือการลงมือเขียนจริง นะครับถ้าเราไปดูพวกคลิปแนะนำการสอบ BMAT ของฝรั่งนะครับเขาจะแบ่งเวลาประมาณนี้นะครับตัวนี้การอ่านเพื่อเลือกเนี่ยจะใช้เวลา 2-3 นาที นะครับการวางโครงเนี่ยจะใช้เวลา 10-15 นาที แล้วก็สุดท้ายการเขียนจริงๆเนี่ยใช้เวลา 12-18 นาที นะครับจากทั้งหมด 30 นาทีทั้งหมด ถามว่าทันไหมนะครับก็ถ้า อาจารย์ก็บอกตรงๆก็คือว่าอันนี้มันเป็นคำแนะนำของฝรั่งนะครับฝรั่งเขาแนะนำฝรั่งด้วยกันเองแต่ว่าคนไทยเราเนี่ยจะมาแบบเขียนตวัดทีเดียวแบบว่า 18 นาที BMAT ทั้งหมดอาจารย์คิดว่ามันไม่ทันนะครับอาจารย์คิดว่ามันไม่ทันแต่ว่าอยากให้สังเกตอย่างหนึ่งคือเขาให้ความสำคัญกับการวางโครงมากๆนะครับจากประสบการณ์การสอนของอาจารย์เนี่ยเด็กหลายคนกลัวไม่ทันนะครับฉะนั้นบางทีไม่ค่อยวางโครงเท่าไหร่หรอกแบบอ่านโจทย์เลือกอ่านเร็วๆนะครับเสร็จแล้วก็แบบทำโครงคร่าวๆก็พอแบบ5นาทีเสร็จแล้วก็ไปซัดๆทีเดียว25นาทีอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง ในความเห็นอาจารย์อาจารย์คิดว่ามันไม่ใช่การทำวิธีการวางแผนการสอบที่ดี นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ตัวเลขใหม่ นะครับอ่านเพื่อเลือกโจทย์เนี่ย 2-3 นาทีโอเคแล้วนะครับ brainstorm เนี่ยเราอาจจะต้องลดลงมานิดนึงแต่ก็เป็น part ที่สำคัญนะครับ 8-10 นาที แล้วก็ part เขียนเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ที่ 17-20 นาที นะครับอันนี้อาจารย์คิดว่าเป็นสัดส่วนที่กำลังพอเหมาะสำหรับคนไทยนะครับให้เวลาพอสมควร คร่าวๆก็คือเราเผื่อเวลาเขียนไว้ 20 นาทีนะครับ20 นาทีเท่าที่อาจารย์สังเกตลูกศิษย์ตัวเองดูเนี่ยเขียนทันอยู่ นะครับที่เหลือก่อนหน้านั้นก็วางแผนแล้วก็วางโครงอ่านเลือกดีๆ นะครับ เดี๋ยวในลักษณะอื่นๆของการเขียนเนี่ยการเขียนว่ามันจะต้องเขียนยังไงไวยากรณ์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะไปพูดถึงอีกทีหนึ่งในหัวข้อเกี่ยวกับ beauty นะครับความสวยงาม นะครับอันนี้ก็จุดหนึ่งก็อยากจะชี้ให้เห็นว่าการวางแผนก่อนล่วงหน้ามันสำคัญ นะครับมันก็จะแบ่งเป็นการทำ brainstorm กับการทำ structure brainstorm คืออะไรนะครับ brainstorm ก็คือสมมติเรามีหัวข้อข้อหนึ่งนะครับสมมุติเขาอยากให้เราเขียนเกี่ยวกับค่ายอพยพนะครับค่ายอพยพอะไรสักอย่างเราก็จะต้องแบบฟุ้งออกมาเลยว่าค่ายอพยพมันมีอะไรบ้างมันมีเรื่องสิทธิมนุษยชนมันมีเรื่องการหางานมันมีเรื่องสงครามระหว่างประเทศมันมีเรื่องความหิวโหยอะไรเราฟุ้ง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 ออกมาเยอะๆนะครับอันนี้คือ process ที่เรียกว่า brainstorm นะครับถัดมา structure เนี่ยมันคือการเอาไว้สิ่งที่เราฟุ้งเนี่ยนะครับมาค่อยๆวางแผนอย่างละเอียดอีกทีนึงว่าตรงไหนเราจะเขียนในย่อหน้าไหนนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกทีนึงในส่วนของ space นะครับก็คือว่าในแต่ละย่อหน้าในแต่ละพื้นที่ของเรียงความเนี่ยเราจะเขียนอะไรลงไปบ้าง นะครับอย่างน้อยตอนนี้อาจารย์ขอสรุปสั้นๆตรงนี้แล้วกันนะครับการวางโครงเนี่ยจริงๆสำคัญมากนะครับเด็กส่วนใหญ่แบบกลัวว่าตัวเองจะเขียนไม่ทันก็เลยเอาการอ่านกับการวางโครงเนี่ยมายัดรวมกันใน 5 นาที ซึ่งอาจารย์คิดว่ามันไม่พอนะครับอย่างน้อยเผื่อไว้ 10 นาทีเลย นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะพูดถึงอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ประเด็นแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ time นะครับเราจะจัดสรรเวลายังไงในการ เตรียมก่อนที่เราจะเริ่มเขียนแต่ละข้อของ BMAT